สาเหตุที่ทำให้เรามีพุงส่วนล่างคือ 1. การบริโภคอาหารหวานมากเกินไป อาหารที่มีน้ำตาลสูง อาหารประเภทข้าว ขนมปัง และการบริโภคอาหารแปรรูป เช่น ไส้กรอก พิซซ่า เบอร์เกอร์ และทานพวกผักและผลไม้ไม่เพียงพอ จะส่งผลต่อการทำงานของร่างกาย สิ่งนี้นำไปสู่การเผาผลาญที่ช้าลง และเกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย การอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดการสะสมไขมันบริเวณหน้าท้อง 2. การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ แอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายขาดน้ำ การขาดน้ำทำให้เกิดอาการอักเสบ และทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น จากการอักเสบ และแอลกอฮอล์ยังถูกสะสมเป็นไขมันในร่างกาย 3. ขาดการออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยในการลดไขมัน และเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และกระฉับกระเฉง การออกกำลังกายช่วยการไหลเวียนระบบเผาผลาญ การย่อยอาหาร การนอนหลับ และการทำงานของสมองจะดีขึ้น 10 เท่า 4. ความเครียด ความเครียดเพิ่มโอกาสสะสมไขมันบริเวณหน้าท้องส่วนล่าง 5. พันธุกรรม วิธีกำจัดพุงหมาน้อยอย่างรวดเร็ว 1. การรับประทานอาหารที่ดี อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและอิ่มท้อง เหมาะที่สุดสำหรับการลดไขมันตรงพุง เพิ่มผักใบเขียว และบริโภคผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ 2. ทานโปรตีนไร้มัน เช่นปลา อกไก่ รวมโปรตีนจากพืช เช่นถั่วและนัตต่างๆ 3. อย่าละเลยไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่น อะโวคาโด น้ำมันมะกอก 4. ลดอาหารที่ผ่านการปรุงด้วยความร้อนสูง เช่นการทอด แต่ปรุงด้วยอาหาร ด้วยการต้ม นึ่ง และผัดแทน 5. งดอาหารแคลอรี่สูง น้ำตาล และอาหารแปรรูปต่างๆ พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ ขนมหวาน น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ แป้งขัดสี อาหารทอด อาหารแช่แข็ง อาหารกระป๋อง และอาหารจานด่วนล้วนมีแคลอรี่สูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางอย่างอาจมีแคลอรี่ไม่สูง แต่ปริมาณเกลือ สารกันบูด และสารเติมแต่งที่มีอยู่อาจทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณได้ 6. ออกกำลังกายทั้งร่างกายเช่น เวทเทรนนิ่ง หรือออกกำลังกายแบบ High Intensity Interval Training หรือ HIIT เป็นวิธีที่ดีในการกำจัดไขมัน และทำให้ร่างกายกระชับ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูง และใช้เวลาจำนวนเล็กน้อย เช่น สปรินต์ กระโดดสควอต เป็นต้น 7. ลดระดับความเครียด ทำสิ่งที่คุณชอบในเวลาว่าง หาเวลาให้กับตัวเองแม้ว่าจะเป็นเวลา 20 นาทีต่อวันก็ตาม เช่น อ่านหนังสือ เต้นรำ วาดภาพ ทำอาหาร เล่นสเก็ต แต่งหน้า ร้องเพลง เดินเล่น และนั่งสมาธิ คลายเครียดให้มากที่สุด ผ่อนคลายทุกวัน ไม่ใช่แค่วันหยุดสุดสัปดาห์ 8. หลีกเลี่ยงอาหารที่ผลิตแก๊ส อาหารบางชนิดอาจทำให้ท้องอืดได้ หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้น อาหารฟาสต์ฟู้ด น้ำอัดลม กะหล่ำปี หัวไชเท้า ดอกกะหล่ำ ส่วนใหญ่อาจทำให้ท้องอืดได้ 9. หลีกเลี่ยงการนั่งอย่างต่อเนื่องนานๆ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค แนะนำให้ทำกิจกรรมที่มีความเข้มข้นปานกลาง 150 นาที เช่น การเดินเร็วทุกสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายกระฉับกระเฉง สุดท้ายนี้จะเห็นได้ว่าด้วยวิถีชีวิตแบบอยู่ประจำที่ และพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ดี การที่มีพุงสะสมขึ้นทุกวันจนแทบไม่รู้ตัว แม้ว่าการออกกำลังกายเป็นประจำ จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นๆของร่างกายได้ง่ายกว่า แต่ไขมันหน้าท้องและไขมันตรงพุงดูเหมือนกำจัดได้ยากสักหน่อย การรับประทานอาหารที่ไม่ดี พันธุกรรม แอลกอฮอล์ หรือแม้แต่ความเครียด เรื้อรังล้วนนำไปสู่การก่อตัวของไขมันที่พุง การหลีกเลี่ยงอาหารขยะที่มีแคลอรี่สูง หรืออาหารที่สร้างแก๊ส ตลอดจนการจัดการระดับความเครียด และการออกกำลังกายสม่ำเสมอ วิธีที่สามารถช่วยกำจัดพุงได้ การเสริมนิสัยการกินเพื่อสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ที่กระฉับกระเฉง สามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นได้ในเวลาอันควร